สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้บ้านเรือนเคียงกันนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เราไปเข้ากิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เพลงเด็กดีมีน้ำใจ เด็กที่ดีต้องมีน้ำใจ อยู่กับใครไม่ทำให้เพื่อนเดือดร้อน พูดไพเราะและช่วยทำงานไม่เกี่ยงงอน ดีทุกขั้นตอนจิตเมตตาอภัยแบ่งปัน มงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ่มมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ่มมง เดี๋ยวเด็กๆเราไปร้องเพลงกันนะคะ มาค่ะเด็กๆเรามาร้องเพลงกันนะคะ เพลงเด็กดีมีน้ำใจ เด็กที่ดีต้องมีน้ำใจ อยู่กับใครไม่ทำให้เพื่อนเดือดร้อน พูดไพเราะและช่วยทำงานไม่เกี่ยงงอน ดีทุกขั้นตอนจิตเมตตาอภัยแบ่งปัน มองแซะมองแซะแซะมองตะลุ่มตุ่มมง มองแซะมองแซะแซะมองตะลุ่มตุ่มมง เด็กๆคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือการอยู่ร่วมกันเป็นเพื่อนบ้านกัน จำเป็นต้องรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลเอาใจใส่กัน และแบ่งปันสิ่งของซึ่งกันและกันนะคะ เด็กๆ เรามารู้จักการแบ่งปันกันค่ะ 1. การแบ่งปันสิ่งของต่างๆ มีน้ำใจช่วยเหลือเมื่อเพื่อนบ้านเดือดร้อนนะคะ เด็กๆต้องแบ่งของเล่นให้เพื่อนด้วยนะคะ 2. ชวนเพื่อนมาเล่นของเล่นกันค่ะ เราเล่นของเล่น เราได้กิจกรรมใหม่ๆด้วยนะคะ และ 3. แบ่งของเล่นกัน เพื่อมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในการเล่นไม้บล็อกนะคะเด็กๆ และ 4. เป็นเพื่อนกันแบ่งของเล่นกัน เด็กๆจะมีความสนุกสนานในวัยเรียนรู้มากขึ้นนะคะ และกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ คุณครูให้ทำแบบฝึกความพร้อมคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 14 และ 15 แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ